ขอสวัสดีเที่ยงเที่ยงวันศุกร์นะครับผมพรุ่งนี้ก็พักผ่อนกันแล้วนะครับ เสาร์อาทิตย์นะครับมาตีบอสอ่า เจ้าพันเกียร์กันนะครับ วันนี้ผมตีเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็จะมาเปิดลุ้น shiny กันครับ ให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับว่าสอง ไอ ดี นะครับ วันนี้ครับผมพอดีว่าจังหวะไข่แตกครับแล้วมีคนโยนพอดีครับ <laughs> โอ้โหโยนเข้าไปเฉียดชิวครับ ประมาณสัก สิบวิยี่สิบวิได้ครับยังทันนะครับผมโอ้โหก็มาลุ้นกันครับว่าจะได้ shiny หรือเปล่าไปกันเลยครับผม กับ ไอ ดี แรกนะครับ เป็น ไอ ดี สีน้ำเงินนะครับได้สิบเก้าบอลเลยมาดูครับว่าจะได้ shiny หรือเปล่า โอ้โหไม่ใช่ shiny พันเกียร์ครับ สองพันสองร้อย นะครับห้าสิบเก้านะครับผม อือหือ เอาละครับจับกันไปก่อนครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกหนึ่ง ไอ ดี นะครับว่าจะ ใช่ shiny หรือเปล่านะเอาละครับตัวนี้ยังไม่ใช่นะครับผมแต่ขออนุญาตจับไปก่อนนะครับผม เอาละครับตัวเมื่อสักครู่ได้เรียบร้อยแล้วครับ สองพันสองร้อยห้าสิบเก้า โอ้ เก้าสิบ นะครับเหยียบเหยียบเก้าสิบเลยนะครับเดี๋ยวไปดูอีกหนึ่ง ไอ ดี กันดีกว่าครับว่าจะเป็น shiny หรือเปล่านะครับ มาแล้วครับผมมาดูกันครับว่าจะเป็น shiny หรือเปล่าครับพันเกียร์ตัวนี้ก็ยังไม่ shiny ครับโอ้โหสีไม่วิงวังเลยครับผม สองพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับตัวนี้ โอ้โหโยนแบบว่า ไม่ได้ ตั้ง <laughs> ไม่ได้ตั้งใจตีนะครับโอ้ก็เลยได้ตัวไม่ shiny เลยนะต้องตั้งใจกันหน่อยนะครับจะได้ได้ shiny นะเอาละครับมาดูกันครับว่าจะ จับได้ทั้งสองตัวเลยหรือเปล่านะครับผม ครับผมก็จับเรียบร้อยแล้วนะครับตัวเมื่อสักครู่นี้ สองพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับก็น่าจะแต่ประมาณแปดสิบนิดๆนะครับผมก็ พอใช้ได้นะ <laughs> แปดสิบ กว่าๆนะครับแปดสิบปลายๆนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับมาจับเจ้าพันเกียร์ครับแบบแบบทดสอบนะว่า พอที่จะได้ลุ้น shiny หรือเปล่านะครับเดี๋ยวรอบต่อไปครับรับประกันครับได้ shiny แน่นอนครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกรอบครับผมสวัสดีครับ